ชีวิต ของพวกเราทุกคนนั้น ไม่มีใคร ที่จะอยากได้ทุกข์ แต่เรา ทุกคนนั้น ก็ไม่สามารถ ที่จะหนีทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากได้ความสบายกาย เราอยากได้ ความสบายใจ ขอให้พวกเรานั้น ต้องรู้จักการละ รู้จักการวาง อารมณ์ทั้งหลาย พวกเรานั้น จึงจะพบ ความสุข ที่แท้จริง ขอให้พวกเรานั้น จงอย่า เอาชีวิต ของพวกเรา จมดิ่งอยู่กับกิเลส ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้พวกเราทุกคนนั้น ค่อยๆทำ ค่อยๆละ ค่อยๆวาง ถอนจาก ตัณหา อวิชชาทั้งหลาย ถ้าเราประพฤติ เราทำได้อย่างนี้ สักวันหนึ่งนั้น กิเลสทั้งหลาย มันก็ย่อม หมดไปจากจิต จากใจ ของพวกเรา ขอให้เรา พยายาม หมั่นกระเทาะ หมั่นปัด หมั่นกวาดหมั่นถูหมั่นทำไปเรื่อยๆเมื่อเราทำไปเรื่อยแล้ว กิเลสตัณหาทั้งหลายนั้น มันย่อมออกจากจิต ออกจากใจ ของเราทุกคนเป็นแน่แท้ ขอให้พวกเรานั้น จงตัดอดีต อย่าไปคิดถึงอนาคตลงให้หมด ขอให้เราทุกคนพยายาม มีสติ มีจิต รู้เท่าทัน อยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบันนั้น ถ้าเราเห็น เรารู้ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ มันก็ค่อยๆจะละออกไปเอง แล้วจิตของเรานั้น มันก็จะละ จะเห็น ตามความเป็นจริง ในอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราพยายาม ทำจิตทำใจ ของเราให้สว่าง หาหนทาง ให้รู้แจ้ง ในมรรค ในผล ในศีล ในสมาธิ ในปัญญา เราเอาใจนี่แหละเดิมพันที่จะสู้ กับกิเลสทั้งหลาย ที่มันเกิด ขึ้นในใจ ถ้าเราเอาใจเอาชีวิตเดิมพันแล้ว เราก็ พยายาม ทำทุกวิถีทาง ที่จะละ ออกจากกิเลสได้ เวลาปฏิบัติจริง ถ้าเราทำจริง กิเลสมันมาได้ทุกทิศทุกทาง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราสู้กับมันแล้ว เราต้องเป็นผู้ชนะเราต้องเป็นผู้ชนะ คือชนะใคร ก็คือชนะใจของเราเองนี่แหละ ใจนี้มันสำคัญนัก กิเลสทั้งหลายมันมาเกาะอยู่ จงทำความสะอาดใจของเรา ให้ สะอาด แล้วเราจะ รู้จัก ความสุขที่แท้จริงคืออะไร